ค่ะตอนนี้หลายคนเองก็มีความเครียดสะสมทีเดียวนะคะเพราะว่าปีนี้เนี่ยภัยแล้งมาแรงแล้วก็รุนเร็วแล้วก็เร็วกว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะคะซึ่งจังหวัดสระบุรีค่ะเขาก็เลยมีการนำ พันธุ์ไก่ไข่และไก่ลูกผสมค่ะไปให้เกษตรกรในพื้นที่นะคะเพื่อที่จะสร้างรายได้ในช่วงหน้าแล้งแบบนี้ค่ะเพราะว่าบางคนเองก็ให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาลในการงดทำนาปรังนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะเป็นภาพบรรยากาศที่บรรดาเกษตรกรเข้าแถวรอรับพันธุ์สัตว์ปีกเป็นไก่ไข่และไก่ลูกผสมจากเจ้าหน้าที่ที่บริเวณหน้าหอประชุมอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีค่ะซึ่งการแจกจ่ายพันธุ์สัตว์ปีกในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญค่ะที่สร้างรายได้จากปศุสัตว์ในหน้าแล้งตามมาตรการส่งเสริมความรู้และสนับสนุนปัจจัยการผลิตลดรายจ่ายในครัวเรือนตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ
ด้านนายวิเชียรพุทธิวินยูผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีบอกนะคะว่าโครงการนี้มีเกษตรกรในพื้นที่มาเข้าร่วมเกือบจะห้าร้อยรายค่ะผู้เข้าร่วมโครงการทุกคนก็จะได้รับสัตว์ปีกก็คือไก่ไข่และก็ไก่ลูกผสมพื้นเมืองพร้อมด้วยอาหารกระสอบและตาข่ายสำหรับเลี้ยงไก่โดยปศุสัตว์จังหวัดได้แจกจ่ายให้จำนวน แปดพัน ตัว
ค่ะ
ซึ่งคัดเลือกพันธุ์สัตว์ปีกมาจากศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์หนองกวางจังหวัดราชบุรีเพื่อที่จะให้เกษตรกรนั้นนำไปเลี้ยงไว้บริโภคในครัวเรือนตามนโยบายสร้างรายได้ลดรายจ่ายในช่วงฤดูแล้งที่เกษตรกรนั้นไม่สามารถทำการเกษตรได้ค่ะ
แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดก็มีการส่งเสริมอาชีพที่แตกต่างกันไปนะคะขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
ภูมิศาสตร์ของแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่า มาดูในช่วงนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะภัยแล้งอย่างเดียวช่วงนี้หน้าร้อนร้อนจัดหลายคนก็บอกว่า